สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาปล่อยปลา วันนี้ผมก็จะมาปล่อยปลา นี่เลย แป๊บ นี่ พอแล้วเนาะ
อยากให้อาหาร
พอแล้วนะ เออ พ่อมาถ่ายหน่อย
วันนี้ต้องวิ่งดีๆ เออ ลง ค่อยๆ ค่อยๆ
นี่เลย
วันนี้พี่ภูมิมาถ่าย มาให้อาหารปลา
แม่มาถ่าย
เอาผ้าปิดจมูกออกลูกเร็ว มันคนเขาไม่เห็น เอาออกเลย
ให้แฟนคลับได้เห็น
เออ นี่ เอาค่อยๆ เอาลงลูก ค่อยๆ เอาลง เห็นไหม ปลาเยอะเลย
โอ้ย พ่อ ระวังด้วย
ค่อยๆ ลูก อย่า ไม่ต้องให้มันเยอะ ค่อยๆ
นี่
เห็นไหม สวายเผือกก็มี อู้ สวยจังเลยเนาะ ปลาสวายเผือกกัน เห็นไหม เห็นไหม ปลาสวายเผือก เห็นไหม สวยจังเนาะ
มันไม่ได้กินเลยอ่ะ
ก็ค่อยๆ โยน อย่าโยนเยอะ เอาลูก เอา พอแล้วไหม พอยังลูก อ่ะ หนูให้ไปเลย พ่อปิดเนาะ
เออ